ทาเครุธานซินห่างชั้นจริงหรือไม่ เอาตรงๆเลยนะครับ มวยคู่นี้โคตรห่างเลยนะครับ แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจกันได้ครับ เพราะคู่ต่อสู้คนเดิมของทาเครุนั่นก็คือแบล็คแพนเตอร์ถอนกระทันหันทำให้นักสู้พม่าต้องเข้าเวรแทน ส่วนห่างไม่ห่างครับ อยากให้แฟนๆมวยลองนึกภาพดูครับ ทาเครุเคยได้ชื่อว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เจอกับทานซินที่ชกเลดเวย์หรือมวยคาดเชือกแบบพม่ามาทั้งชีวิต เพิ่งมาต่อยมวยไทยไม่กี่ไฟท์สวมนวมแบบมาตรฐาน แปด ออนซ์ ขึ้นชกไม่น่าจะเกิน ห้า ไฟท์ แต่ถึงแม้ว่าจะห่างแค่ไหนครับ ก็ยังเป็นคู่มวยที่แฟนๆมวยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะถ้าใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ถ้าใครรอดูทาเครุเจอกับรถถัง เนื่องจากสไตล์การชกของนักมวยพม่าครับ คล้ายๆกับรถถังนะครับ ประเภทแบบดุดัน ใจเกินร้อย ชกแบบยอมตายแต่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ซึ่งคู่ชกในรูปแบบนี้ครับ เหมาะให้กับทาเครุขึ้นชกเป็นไฟท์อุ่นเครื่อง ก่อนที่จะขึ้นทำศึกไฟท์สำคัญกับรถถัง และเชื่อได้ว่าด้วยหัวจิตหัวใจที่แสนจะเกินร้อยของทานซินครับทำให้มวยคู่นี้เพิ่มอรรถรสดูน่าสนใจ และแฟนๆมวยไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ